เต็นท์รถดีดูโล่งๆคำว่ายากขึ้นมันคืออะไร
ช่วงนี้จะซื้อยากหน่อยนะครับ ก็ตามเศรษฐกิจตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจไม่ค่อยดีขาลงกำลังการบริโภคตกหมด เพราะฉะนั้นคนไม่ค่อยเปลี่ยนรถจะเห็นว่าช่วงนี้ป้ายแดงก็ไม่ใช่ว่าขายดีนะแล้วก็ยิ่งเรื่องข่าว อี วี จะเจ๊งจะลดราคาอะไรเงี้ยมันทำให้คนแบบกำลังจะซื้อแบบระวังตัวกลัวซื้อมาแล้วแบบลงอีกอะไรเงี้ยคือเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้อะไรก็เอาเอาลงให้พอก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ส่วนหนึ่งด้วย
ระวังตัว
แล้วก็คนใช้รถยาวขึ้น แต่ก็อาจจะใช้ ห้า ปีเปลี่ยนใหม่ ห้า ปีเดี๋ยวก็อาจจะลากไป เจ็ด ปี แปด ปี สิบ ปีอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นพอป้ายแดงขายไม่ดีคนก็ไม่มีไม่ขายรถเก่าเป็นรถของที่เข้ามามันก็น้อยเนาะแต่ว่าคู่แข่งที่เต็นท์รถคนทำเต็นท์มันก็ยังเยอะเพราะฉะนั้นมันก็จะแย่งกันของมันจะหายากขึ้น
ช่องทางที่เต็นท์รับซื้อเข้าส่วนมากเต็นท์สิบเก้าศิลปากรเนี่ยส่วนมากมาจากช่องทางไหนบ้าง
ส่วนใหญ่ก็มาจากผู้ติดตามในช่องทั้ง YouTube ทั้งอะไรเงี้ยทั้ง TikTok ทั้งอะไรเงี้ย
แทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหม
ก็ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง
ครึ่งครึ่งเลย
อ่าที่เหลือก็เป็นพวกตามโชว์รูมแนะนำมาส่งมาหรือว่าดูในเว็บหาใน Google Map หาอะไรเงี้ยก็ก็หลากหลาย แล้วก็ถ้าแบบช่วงไหนที่แบบขาดจริงๆก็อาจจะมีไปประมูลบ้าง แต่ว่าไม่เยอะเพราะช่วงนี้ไปก็ราคามันก็ไม่ได้ถูกแล้ว เพราะว่าของมันน้อย
ต่อให้หาไม่ได้จริงๆก็
พ่อค้ามันแย่งกัน นะช่วงนี้เหรอต้องดูราคาไงคือช่วงนั้นที่ไปเพราะว่าราคามันยังโอเค เพราะว่าราคายังรับได้ แต่ช่วงนี้ไปราคามันสูงมาก เพราะว่าหลายเต็นท์ก็จะประสบปัญหาของขาดพอของขาดก็จะแย่งกันราคามันก็จะสูงหน่อยใช่ตอนนี้ก็ดูท่าทีไว้ก่อน แล้วก็พยายามตีราคาหน้าร้านให้มันสูงขึ้นอะไรเงี้ยสู้มากขึ้นแต่ว่าส่วนใหญ่ตอนนี้คนมันก็ไม่ได้รีบเปลี่ยนรถไงมันก็จะหายากหน่อย ราคาขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อย แต่ว่าไม่ได้ขึ้นแบบพรวดพราดเพราะว่าก็จะไปขึ้นมากเดี๋ยวมันก็เดี๋ยวจะติดมืออีกไงเพราะบางช่วงมันก็ลงบางช่วงมันก็ขึ้นมันเอาแน่ไม่ได้ แต่ซื้อมันซื้อสูงขึ้นแหละเออเขาเรียกว่า margin เราอะน้อยลงเออเพื่อรักษายอดขายภาพรวมให้มันเท่าเดิมใช่แต่ก็คือมาเราอาจจะซื้อต้นทางมาสูงขึ้น แต่ว่าเราก็ขายอาจจะสูงหน่อยแต่ไม่ได้สูงแบบเยอะหรอกเออคือเราก็ลด margin ตัวคือทุกเต็นท์ตอนนี้ลด margin ตัวเองหมดแหละมันก็จะราคาช่วงนี้ก็รับซื้อแรงขึ้นอ่านะ
ถือว่าดีนะสำหรับคนอยากขาย
ก็ ใช่ใครอยากขายก็ทักมาได้นะทาง inbox นะ
โอเค